สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแอร์ ภัณฑิลาเพื่อนซี้ดีเจมะตูมซึ่งล่าสุดดีเจมะตูมได้ไปนั่งให้สัมภาษณ์ทางช่อง YouTube ของแจ็คแฟนฉันเล่าเรื่องราวในอดีตชีวิตที่เคยเจอดราม่าทำอะไรก็ผิดไปหมดโดยแจ็คได้นำมาโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุข้อความว่าดีเจมะตูมงานหายเงินหดเพื่อนเลิกคบเพราะติดโควิดทำชีวิตพังขอโอกาสแก้ไขและปรับตัวใหม่อีกครั้งและเรื่องราวความรักที่เป็นความลับรวมถึงการเลิกกับแฟนเพราะคำว่าลูกซึ่งดีเจมะตูมก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นรูปอีโมจิยกมือไหว้และหัวใจในขณะที่เพื่อนซี้อย่างแอร์ ภัณฑิลาฟูกินก็ได้เข้ามาคอมเมนต์อีกว่าคนที่เลิกคบไม่เรียกเพื่อนค่ะไม่ได้เข้าข้างแต่เพื่อนต้องเตือนเพื่อนให้โอกาสและไปต่อกันค่ะท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเพียบซึ่งล่าสุดดีเจมะตูมออกมาโพสต์คลิปอีกครั้งพร้อมระบุข้อความว่าก่อนอื่นมะตูมขอขอบคุณทุกคอมเมนต์และกำลังใจที่ส่งมาให้นะครับมะตูมอ่านทุกอันเลยครับจริงๆเจตนาที่ออกมาแชร์ประสบการณ์ตัวเองครั้งนี้นอกจากเตือนสติตัวเองแล้วอยากให้คนที่ได้ดูได้สาระและข้อคิดเท่านั้นเองครับไม่ได้มีเจตนาออกมาสั่งสอนใครทั้งสิ้นอยากให้มองทุกอย่างเป็นเรื่องของเพื่อนเตือนเพื่อนทั้งในแง่บวกและแง่ลบทั้งผลดีและผลเสียมะตูมหวังว่าแจ็คขอคุยเทปมะตูมในครั้งนี้ทุกคนจะเข้าใจเจตนาของมะตูมมากขึ้นและหวังว่าทุกเรื่องราวที่มะตูมได้เล่าจะเกิดประโยชน์ต่อสังคมไม่มากก็น้อยครับขอบคุณครับ #แจ็คขอคุย #ขอบคุณแจ็คด้วยนะขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ